รถทั้งหมด 30 คันเป๊ะ มาแล้วครับฉลามมาแล้วฮะการกลับมาของแก๊งนี้ฮะ ฉลามงับงับครับ
มาครบทุกลำเลยนะพี่
5 ลำครับฉลาม5ตัวครับ มาแล้วครับจากเนตออโต้ช็อปชาร์คเรซซิ่งทีมครับ แล้วก็จะมีแหมน่าเสียดายอีกาเหลือตัวเดียว
<laughs> เหลือลำเดียวครับผม
ตอนแรกอีกาจะลงเยอะเหลือลำเดียวแล้วอีกาปีกหักไป
โอ้
นะครับนี่ทยอยลงมาครับแล้วก็มีจากหมีบางกรวยนะครับคิงเทคนะ
อ่า
บอลกันยางบอมี
power up
power up นะครับแล้วก็มีอูลุงหนวด
อืม
นะฮะอันนี้นี่252นี่จะเป็นเหมือนจะเป็น
พัทรพงษ์ลือเนตรครับผม
ใช่เจ้าโอแล้วก็นี่ power up นะครับตอนนี้ย้ายอู่ละไปอยู่แถวนวมินทร์
อืม
นะครับนี่หมีภูลงแล้วหมีภู มาแล้ว หมีภู แล้วก็เจ้าเติ้ล202นี่เป็นเจ้าเติ้ลนะครับแล้วก็นี่ สุทธิรักษ์แก้วกัด166แล้วก็เจ้าอูครับพี่อูลงอีกแล้ววิรัตกันเกต
โอ้โหแน่นอน
175เมื่อกี้ไปหมุนโชว์หน่อย14 242นี่เป็นบุ้งกีคุณผู้ชมจำชื่อนี้ไว้นะบุ้งกี
อ่า
นะเจ้าบุ้งกีเกี๊ยว ที่เอาเกี๊ยวมาให้อ่ะเกี๊ยวบางทรายนะครับ
เขาเกี้ยว เกี้ยวบางทรายแล้วก็เนี่ย73เนี่ยอีกาตัวเดียวเนี่ย
นี่อี กาเหลือคันเดียวครับตอนนี้ครับ73ครับเจ้าเต้ฮะและตามด้วยบอสทีครับ87อาทรครับหมาย34ครับเจ้าเฟิร์สครับอาทรล่ามกิจจา และดูครับนี่หมายเลข91คล้ายๆฮะกิติรัตน์คชามหิตครับคุณโน้ตอีช้อยลงมาแล้วจ้าหมายเลข 77 พระเอกของเราครับไอ้เขียวนักล่าครับขิงเก่งเหลือเกิน
ครับผม แล้วนี่พระเอกนะพระเอก
และนี่ครับ391ก็เป็นแอสซี่แล้วก็น้องวุฒิและพี่พีทครับธนพลทองเจือเรียกว่าเป็นนักแข่งรับเชิญนะฟาอีท
96 ครับผม
ป๋าผมมาลงให้ด้วยแล้วก็32ปิดท้ายด้วยเจ้าตัวครับ
ณัฐวุฒิพันโสดานะครับ
สีเทพสีเทพ สีเทพครับ มาฮะนำมาแล้วครับนี่ฮะ มารชมพู
อืม
พี่หนุ่มฮะ
อนุวัฒน์ทศราช
อนุวัฒน์ทศราช Secret of RB นั่นเองครับ มาฮะอยู่ไหนกันครับช่วยเชียร์ดีครับช่วยกันแชร์หน่อยฮะ นักแข่งในดวงใจของพวกคุณอะ
Secret of RB นะเป็นตำแหน่ง pole position นะ
ใช่ครับใช่ครับมาแล้วครับใครเป็นกองเชียร์ใครมาเลยครับ นี่ครับ Secret of RB Qualify มาได้ดีนะ
ครับผม
เวลานี่1 นาที 12นะ แกเป็นรุ่นโอเพนเนี่ย มาแล้วนี่ครับรายชื่อตามนี้นะครับรายชื่อตามนี้นะครับเดี๋ยวรอดูกันว่า6รอบครับ6รอบ ใครเป็นกองเชียร์ใครครับใครที่ชอบขิงกันนะเดี๋ยวมาเชียร์กันในนี้เลยฮะ นะครับใครที่ชอบใครเชียร์กันในนี้เลยฮะ นี่ฮะ กดไลค์กดแชร์โอ้โหกองเชียร์พี่พีทมาแล้วอะ
โอ้กองเชียร์ 4-5 เต็มเลย
4 5 4 5 4 5 โอ้โห
กองเชียร์ป๋านะป๋าพีท
มาเชียร์ป๋าผมเยอะเลยเนี่ย4 5 4 5เต็มเลย นะครับ แล้วก็มีนักแข่งมือใหม่ก็จะเป็นของปิงปองนะปิงปองนี่จะมาเป็นของ Shark Racing Team ปิงปองก็เพิ่งเข้ามานะครับมาร่วมสนุกด้วยนะหมายเลข398นั่นแหละเจ้าปิงปองนะครับแล้วก็ทยอยกันเข้ามาครับทยอยกันเข้ามา296นี่เป็นชาญวิทย์นะชาญวิทย์
ครับผม
ไม่มีฮะ ไม่มีคนถือ นี่ครับ319ฮะ319นี่ท่านประธาน
ครับผม
เนสออโต้ช็อปนั่นเองนันทชัยทวินมาศนะครับเจ้าเนสนั่นเองคนที่ดูแล
พี่เนทนั่นเอง ฉลามทุกลำเลยฮะ
ฉลามทั้งทีมเลยใช่ และ90นี่ก็จะเป็นเจ้าโป่งอัลลิมนะครับหมายเลข90นี่เด็กศรีราชา
ครับผม
นะครับดูแลรถโป่งโดยช่างเบิร์ตนะช่างเบิร์ตชลบุรี แล้วก็ตอนนี้ครับทยอยเข้ามาครับข้างหน้านี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้โหรถติดอ่ะคุณคิดบุญมดูดิรถติดอ่ะใครทำรถติดเนี่ยอ๋อเจ้าอูเหรอ เอาอีกแล้วอู
อาอูอาอู
เรียกกล้องเก่งจริงๆอาอู175ฮะ วิรัตกันเกตครับ
โอ้
at Home Service นะครับดูแลรถแบบพวกซูบารุดูแลได้หมดนะครับ
ครับผม
ศิษย์เอกของพี่เก่งเขา เก่งเซอร์วิส
87นี่ก็บอสที
บา87นี่บอสทีนะครับอูลุงหนวด9โปเกต ASW นะครับ
เอาครับผมณตอนนี้นี่คุณโน้ตครับเป็นกิสตาร์ลำดับที่2 91และนี่ครับป๋าพี่พีช45ธนพลทองเจือนะครับผม ตอนนี้ครับในรุ่นของ C77 Rain Machine รถล้นหลามเหลือเกิน ดูครับจะเป็นเหมือนคาวไอ้นี่หรือเปล่าคราวก่อนที่มี Traffic Circuit อะ <laughs> รถติดรถติด เรียกว่ามองไปทางซ้ายแล้วก็ติด มากองเชียร์อยู่ไหนกันครับผม คุณนมัชชาบอกอ้าวนี่สตาร์ทลำดับที่1ดูดูก่อนครับ54อนุวัฒน์ทศราชครับผม โอ้
โอ้โห Secret of RB ครับพี่หนุ่มครับสวัสดีครับโอ้โหเมื่อกี้พี่แรมสุดหล่อมาฮะมาทั้งครอบครัวเลยฮะ
Starting grid ลำดับที่2 91ครับกิติรัตน์คชมหิตครับผม
นี่ครับไวเลสซิ่งทีมครับคุณโน้ตครับ สู้ๆครับคุณโน้ต Run Stop ส่งเข้าประกวดอีกคันหนึ่งครับกับไวเลสซิ่งทีมครับเป็นพันธมิตรกันครับ ขอบคุณกาแฟด้วยครับกับพี่แรมสุดหล่อของผมครับแหมคิดถึงจริง
Starting grid ลำดับที่3 242ปิตุภูมิพุทธา
บุ้งกีครับน้องบุ้งกีเกี๊ยวบางทรายครับแล้วก็ข้าวแกงบ้านสวนนะครับแล้วก็มีแก๊ง BBB ลงมาส่งด้วยนะครับ
ครับผม Starting grid ลำดับที่ 4หมายเลข45ครับผมธนพลทองเจือ
มาแล้ว พี่พีทของผมเองครับขอบคุณมากครับนี่ครับนักแข่งรับเชิญในเรสของเราครับพระพลทองเจือจาก PTT นะครับส่งเข้าประกวดครับมาพี่พีทบอกว่าเดี๋ยวพี่มาวิ่งเล่นกับน้องๆด้วยนะครับต้องขอบคุณพี่พีทด้วยนะครับ
Starting grid ลำดับที่5หมายเลข79ปรมะบุญยภูวกิจครับผม
เจ้าเจครับเจ้าเจปรมะสู้ๆเจ People Solution นะครับเจ้าเจครับ จาก Shark Racing Team ครับ ฉลาม 5 ลำนะครับวันนี้และอีกคันหนึ่งครับหมายเลข 94 ครับ
หมายเลข 94 ครับณัฐพงษ์พรหมขุนทองครับผม
นี่ครับนี่ฮะสู้ๆครับ Power Up นะครับ Power Up ตอนนี้อยู่ในนี้นะฮะอยู่ในแก๊งเขานะฮะ ตอนนี้ย้ายอู่แล้วนะครับไปอยู่แถวแถวนวลจันทร์นะครับใครที่เล่น Honda นะครับติดตามได้นะครับ
แล้วมาดูคันนี้ดีกว่าหมายเลข
โอ้โห กฐินรออยู่
44 จิรวัฒน์ศิลาเหลือง
ล้างรถเงินล้านครับโตโต้ครับกฐินกองใหญ่มากๆนะครับโตโต้คนรอช้อนอยู่เยอะมากนะครับโตโต้ล้างรถเงินล้านครับไอ้เขียวนักล่าครับ ขิงเต็มคันไม่ได้ใช้สักขีด
คน ไม่มีซ่อมนะช้อนกันอย่างเดียวนะ
มาแล้วนี่
8ครับ331วันเฉลิมผิวดำขำครับผม
เจ้าเอ็มครับสู้ๆครับวันเฉลิมแหมวันนี้ได้มาร่วมใน C77 ด้วยนะ
ครับผม
อู่ช่างอาอู่ช่างอา นะครับ วันเฉลิมผิวดำขำนั่นเองครับ
Starting grid ลำดับที่9 73ครับอนุชาศรีรัก
เอาละครับอีกาหนึ่งคนเดียวอีกาสู้นะ ไปจิกฉลามเขาให้ทันนะไม่ใช่โดนฉลามงับอีกล่ะ เต้ครับเด็กหนุ่มสิงห์บุรีเต้แอร์บ้านนั่นเองครับ
Starting grid ลำดับที่10 236 ทวัชชัยนิยกิจครับ
ตาหมีขับเองครับนี่แหละครับหมีบางกรวยหมียอดไม้ครับโอ้โห นี่เจ้าสำนักหมีบางกรวยครับ หมีมาครับในหมีภูนะครับพี่หมีลงมาขับเอง ต่อไปครับ
Starting grid ลำดับที่11หมายเลข90วิสุธรรมดวงแก้วครับผม
ลูกโป่งฮะลูกโป่งอัลลิมครับนี่โป่งอัลลิมสู้ๆนะครับแล้วก็ดูแลช่างเบิร์ดนะช่างเบิร์ดชลบุรีดูแลเครื่องยนต์ของอัลลิมทั้งหมดเลย
ครับผมและนี่ครับ
นะครับโอ้โห
367 ครับปัญญาคนเพียร
พี่เต้ยนั่นเองครับพี่เต้ยด็อกเตอร์ปิ้นครับโอ้โหกลับมาแล้วหล่อเลยฮะทั้งรถทั้งคนนะฮะ นะครับจาก Shark Racing Team อีกหนึ่งคนครับ
ครับผม
นี่แหละน่าจะหมดแล้วนะครับต่อจาก Shark Racing Team คันนั้นไม่เหลือเดี๋ยวรอดูว่ากล้องซูมถึงหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นของใครอ่ะต่อที่ปัญญาคนเพียร
น่าเป็นนันทชัยทวินมาศครับผมพี่เนต
อ๋อพี่เนท อ่านไปเลยก็ได้
แล้วก็เป็น14ครับ391แอสซี่
เป็นแอสซี่นะ
15 202นิธิรุตไตอัครพัฒน์16ครับเป็นหมายเลข34อาทรล่ามกิจจา
กิจที่17
17 32ณัฐวุฒิพันโสดา
ครับ
18 87ธีรศักดิ์วันธนสิน
บอสที
19 166สิทธิศักดิ์แก้วสิทธิรักษ์แก้วกัด
อยู่อัลลิม
20 175วิรัตกันเกต
พี่อู
21 356ผู้ชงมารทัศน์
เจ้าติ๊กกลับมาแล้วฉลาม
22 296ชาญวิทย์เกตเวชสุริยา
โอ้นี่ก็เลสอีคา
23 265ภาคินเพชรเกษม24 398ปิงปองวรชาติวัฒนาครับผม
ครับเนี่ยปิงปองน้องใหม่
25 77ทัศนีคุณานุศาสตร์
อีชอย
26 248สุรศักดิ์บำเพ็ญธรรม
เจ้าบี
27 252พระพงษ์ลือเนตร28 63นวชาสุขสมพัก
ครับ
29พีรพลวงพาณิชย์
ครับ
30ชยพลกันภัยครับ
โอ้โหแต่ชยพลนี่เหมือนรถไม่เสร็จนะครับไม่ได้มาปิดท้ายด้วยเจ้าวุฒิไปแทน
ครับผม
นะครับจากแว็กซี่นั่นเองครับ นี่แหละฮะเลดดาราฮะ
คุณสง่านิยกิจบอกหมีสู้ๆจากชุมพรนะ
โอ้โหมาจากชุมพรเลยนี่บ้านพี่หมีเลย
แป๊บนะ
นะแดนใต้นะฮะ
F6 ติด Transponder เวลานี้นะผม F6 ติด Transponder เวลานี้
6 รอบสนามด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ6 รอบสนามด้วยกันครับ I am 77 Red Machine ครับ ขอบคุณเลยฮะ นะแม้ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ไว้เองโตโยไทยนะครับ
ครับผม
รถยนต์ Isuzu นะครับ PTT Lubricant ครับพาเบก Nexter อากานะคาร์บอนวิสาดรวมถึงกิฟต์บายต่อสยามด้วยนะครับ
ครับผม
ต้องดูครับ นี่มีน้องๆหลากหลายคนเนี่ยเพิ่งมาใหม่ๆเยอะไปยิต นะใหม่ๆเยอะเลยนะครับในเลสนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ดีครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ใครที่เป็นกองเชียร์กองแช่งอ่ะ
ช่างรักบอก AE สู้ได้ฮะ
นี่ช่างรักนี่จริงๆช่างรักต้องวิ่งในนี้นะ ช่างรักก็ใช้ AE อยู่เหมือนกันนะครับมาเชียร์เพื่อนๆแทน เดี๋ยวดูข้างหน้านะครับคุมเกมโดย
อนุวัฒน์ทศราช
อนุวัฒน์และก็คุณโน้ตกิติรัตน์คาชามหิตจากไว้ Racing Team Run Stop ครับ เมื่อวานนี้ช่วง qualify มีเหตุไปฮะอีกาปีกหักไปตัวนึง
กาดำนะกาดำ
ใช่ฮะ อีช้อยก็อยู่ในนี้แหละครับ ป้าย2 by 2ครับป้าย2 by 2
เอากองเชียร์พี่หมีก็มาครับผมคุณหมิวนะเอ้ยคุณมิวพี่หมีสู้ๆ
พี่หมีโอ้กองเชียร์พี่หมีเยอะจัง นะครับ พี่พีทองเจือสู้ๆครับสายลุงบอกว่าพี่พีทองเจือสู้ๆมาดูครับพี่พีทลงไปเล่นสนุกสนุกกับน้องๆนะครับ แล้วก็มีแอสลี่นะแอสลี่นี่ก็จากเดอะฮับนะครับ เป็นนักแข่งต่างชาตินะครับนนท์ก็ส่งเข้ามาร่วมสนุกด้วย
ดูครับปล่อยไม่ปล่อย
โอ้โหดูฮะดูฮะเก่าๆข้างหน้าเลยนะแล้วบุ้งกี่นี่เพิ่งมาครั้งแรกเนี่ย
ออก3เลยนะนี่ เอาและสัญญาณไฟดับลงครับเปิดเกมการแข่งขัน
โอ้โห
C77 Red Machine ครับมาแล้วครับอนุวัฒน์ทศราช
โอ้โห ดันโอ้โห เราจะเห็นเลยครับดันออกมาครับอีกาพยายามบินออกมาครับโอ้โหรถเยอะทีเดียวครับมาแล้วครับเจ้าเจปรมาก็อยู่นี่อีกามาเหมือนกันครับเอาแล้วครับเยอะมากทีเดียวครับคุณผู้ชมครับโอ้โห
โอ้ยกาเจอฉลามนะโอ้ยังไงเนี่ยเจ้าเจปรมา
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆโอ้โหฉลามเอาอีกามาไอ้เขียวนักล่ามาครับพี่พีทมาครับโดนไอ้เขียวนักล่าจิกอยู่ฮะ
โอ้ยเขียวก็มา โอ้และเกียวบางซ้ายครับเหมือนตกไปหลายอันดับอยู่นะครับผมเมื่อกี้
บุงกีโดนนะบุงกี บุงกีบอกโอ้โหผมงงเลยพี่มาแรกๆได้ขึ้นมาข้างหน้า เอาละนี่มาครับอนุวัฒน์ทศราชตามด้วย
โอ้ ย คุณโน้ตกิติรัตน์คชมหิตและปรมะ
คุณโน้ตนะครับ โอ้โห เจ้าเจครับเมื่อกี้เจจิกาฮะเห็นเลย
ครับผม
มีอาทรครับสกายแกลเลอรี่ทีมครับเจ้าเฟิร์สครับ เฟิร์สบอกว่าเอารถมาซ้อมหน่อยมาอยู่ตรงนี้ครับนี่ฉลามนะมีพี่เนสมีเจ้าติ๊ก
พี่เนท ครับผม
อาอู
อูยังอยู่นะ ไปครับ6รอบสนามอนุวัฒน์โรสราผู้นำในกลุ่มนี้จะฉีกออกได้ไหมและรอดูกันต่อโอ้โหนี่เกียวบางสายโอ้โหเขียว
โอ้โห มาแล้วบุ้งโอ้โหอีเขียวนักล่าแล้วมาตรงนี้ครับใครเข้ามาจังหวะนี้ได้หรือไม่โอ้โหแทงเข้ามาครับโอ้โหเจ้าเอ็มฮะ วันเฉลิมผิวดำขำ
โอ้พี่หมีโอ้ยนิดเดียว
พี่หมีโอ้โหพี่หมีขึ้นมาแล้วถึงไหมไม่ได้ครับโดนกดดันโดย
power up นะ power up
power up ครับโอ้โหกลุ่มนี้มันครับกลุ่มนี้มันไอ้เขียวนักล่าไอ้เขียวนักล่าโดนล่าแล้วนะครับล้างรถกันล้านครับล้างรถกันล้านอยู่ตรงนี้ครับโดนไปหนึ่งลำแล้วครับจากขิงเขาครับ
โอ้โห เรียบร้อยอู้
เอาขิงมาฮะซื้อขิงมาทั้งตลาดใช้ไม่ถึงขีดนะ
โอ
ไอ้เขียวนั้กล่า
เนี่ยจาก BRD นะผมโอ้ยเขียวเขียว
เอ้ย เอ้ยโอ้โหและคู่นี้ถูกคู่เลยฮะโอ้โห รัตพงศ์ครับพยายามหาลายออกครับลายไม่ได้ครับ
เขียวจะล่าหมี
ลูกโป่งมาแล้วครับลูกโป่งอันลิมมาอยู่ด้วยครับเอ้ย
อุ้ยเขียวบางซ้าย
บุ้งกีบุ้งกีทำไมหันหน้ามาทางนั้นแล้วเพื่อนเหวอเลย
โอ้โห
โอ้โหบุ้งกีรถหมุนไปครับทนแรงกดดันเพื่อนๆไม่ไหวฮะอะไรเนี่ยขับอะไรกันเนี่ยดุเหลือเกิน
โอ้ เรียกว่า กดดันกันสุดๆครับเลสนี้
แอสลี่อยู่ตรงนี้ครับมาตามกับโอ้โหดร.ปิ้นอันนี้เจ้าเฟิร์สอยู่ตรงนี้สิทธิรักษ์แก้วกัดมาดูตรงนี้ครับกลุ่มนี้พี่พีทไปแล้ว
พี่ พีทผ่านไป 331เป็นวันเฉลิมและตามด้วยพี่หมีตามด้วยเขียีวเขียวเขียว
โอ้โห พี่หม โอ้โหไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียวโดนครับ มาแล้วครับ
โอ้
รัตพงษ์วงขุนทองครับตามมาครับ power up power up ดันเขียวครับแล้วลูกโป่งมาอีกคันครับและบอสทีก็อยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับโอ้โหกลุ่มนี้มันนะ
โอ้โหกลุ่มนี้มันโอ้ยเขียวพามันโอ้แล้วเอาหน่อยโป่งอันลิมเอาหน่อยโอ้ย
เอ้ ยโอ้ยโป่งดึงหนีครับโป่งดึงหนีครับโป่งบอกโอ้พี่อย่าเบียดผมดิ
มีสติมากครับผมจังหวะนี้โอ้โหเขียวแซงแล้วเรียบร้อยครับพี่หมีบางกลวย
เฮ้ยเฮ้ยเขียวขิงพี่หมีได้ยังไง
เราดูทางตรงนี่พี่หมีก็เอาคืนอ่ะ
เอาแล้วล้างรถกันล้างครับไอ้เขียวนักล่าโดนฮะบอกเลยครับคนรอกระถิ่นเขาเยอะจริง
เขียวจะละเอ้า
ๆอ้าวเกิดอะไรขึ้นกับปรมะฮะเจ้าเจรถมีปัญหาครับโอ้โห
ปรมะ
People Solution ครับตอนแรกก็อยู่อันดับต้นๆเลยนะฮะ
ครับผม
ปรมะนี่อยู่อันดับ3นะครับฉลามไป1ลำแล้วครับคุณผู้ชม
อ้าวแล้ว power up ขึ้นมาแล้วโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยกลุ่มนี้มันฮะเอา power up พาแซงมาครับไอ้เขียวมาด้วยตะหมีตกไปบุ้งกีออกจากการแข่งขันไปแล้วครับ
โอ้โหมันครับ
เขียวบางทราย
สับเปลี่ยนตำแหน่งเอาโป่งอันลิมโป่งอันลิม
โอ้โหโป่งโป่งโป่งเข้าในอ่ะ
เอาล้างรถเงินร้านดูตรงนี้ก่อนโอ้โหโป่งอันลิมครับ
ยังไม่ได้ครับโป่งอลิมานี่ครับบอสทีครับอูลุงหนวดครับ
DK Clutch
สเต็ป888เน็กดอฮะโอ้โหบอสที พามาแล้วครับแต่บอสทีต้องไล่กดดันอยู่บอสทีพยายามไล่กดดันแบบลูกโป่งอันริมครับมันขึ้นไม่ได้ครับ แล้วแอสซี่มาด้วยครับโอ้โหแอสซี่มาแล้วครับหมายเลข391ครับ
แอสซี่กดดันบอสทีอย่างหนักหน่วงนะในจังหวะนี้อุ้ยแอสซี่แอสซี่
แอสซี่แอสซี่นี่ แอสซี่แอสซี่แทงไหนบอสทีบอกโอ้ยแอสซี่อยู่โอ้โหไปเลย
โอ้ไปเหอะ โอ้ ตามด้วยพี่เฟิร์สสกายแกลเลอรี่นะ
พี่เฟิร์สตามดูอยู่พี่เฟิร์สดูอยู่ มาแล้วพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สมาแล้วพี่เฟิร์สตามมาบอกอะไรกันเนี่ยทำอะไรกัน โอ
โอ้แล้วบอ้สทีแซงคืนหรือเปล่าครับผม
บอสทีแทงคืนครับทางตรงแรงกว่ามาแล้วฉลามหนึ่งลำยังอยู่ฉลามหนึ่งลำจะสองลำยังอยู่ตรงนี้ครับเจ้าติ๊กครับติ๊กคุณเจริญรับสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ครับฉลามขาวครับกลับมาวิ่งด้วยนะครับแล้วก็พาตามมานะครับฝูงฉลาม
อุ้ย ครับผม หลามขาวหลามฟ้าดีกว่า
นี่อันนี้หลามฟ้าหลามฟ้ากับหลามขาวครับหลามฟ้านี่ของตาเต้ยหลามขาวนี่ของเจ้าติ๊กครับคุณเจริญรับสร้างบ้านครับ
หลามแดงนี่ก็พี่เนท
และโดนตัวสีเทพเอ้ยตัวสีเทพ
อุ้ยตัวสีเทพ
เฮ้ยเด็กพัชบูรณ์เอายังไงตัวสีเทพมาเจอกับสิทธิรักษ์แก้วกัดเฮ้ยสิทธิรักษ์ไม่ยอมสิทธิรักษ์ไม่ยอมบอกพี่ตัวอย่าผมขอพี่ตัวบอกเอ้ยไม่ได้น้องพี่ขอพี่เมืองมรดกโลกไปก่อนแล้ว
ไปครับผมรถยกสีเทพเครน
เนี่ยไปแล้วพี่ขอก่อนพี่เพิ่งได้มาเมืองมรดกโลกเอ้ย
ต
สิทธิรักษ์แก้วกัดบอกเอางั้นพี่เอาไปเลยพี่
ามด้วยพีรพงษ์วงพาณิชย์นะผมจากแว็กซี่
ลื่นปื๊ดนะนี่ครับหล่อไหมหล่อไหมดูล้อนี่เดอะตาเต้ยโอ้โหด็อกเตอร์ปิน
โอ้โห
แหมดูครับ ช้างก็มันหล่อจริงนะครับสองลำนี้นะครับไล่กัดกันเองครับ
ครับผม <laughs> ไล่กันเอง
เพื่อน ไม่มีใครกัดนะครับกินกันเองนะครับฉลามสองตัวครับกินกันเองครับ คุณเจริญรับสร้างบ้านครับฉลามขาวแล้วจนนี้ตัวสีเทพมาเกาะอยู่กับฉลามครับคุณผู้ชมครับ โอ้ผู้นำผมหายไปเลยผู้นำเป็นยังไงบ้าง พี่พีทผมอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหอ้าวมาดูผู้นำกันดีกว่าครับอนุวัฒน์ทศราชอยู่ตรงนี้อันดับ 2เป็น
ครับผม กิติรัตน์คชมหิตและอนุชาศรีรักครับผมฝูงบินอีกา
อันดับ 3ไทย เฮ้ยอีกาอยู่ครับอีกายังอยู่ครับ AE ก็สู้ได้ครับหมายเลข73ครับเจ้าเต้แอร์บ้านครับโอ้โหเป็นอีกา ลำเดียวเลยนะตอนนี้นะครับ แหวกขึ้นมาได้แหมเจ้าเจพลาดไปนะรถมีปัญหาแล้วก่อนน่าเสียดายแล้วก็ตามไปด้วยพี่พีทนะพี่พีทอยู่อันดับที่
ครับผม เอาแล้วเจอรถช้าแล้วอีชอยอีชอย
4 อีชอยอีชอย อีชอยอีชอยช้อนอีชอยพร้อมช้อน
โอ้
อีชอยพร้อมช้อนต้องบอกโอ้โหพี่แรงเอาหลบไปเลยอีชอยพร้อมช้อนเปิดให้ก่อนฮะให้อันดับ1 2 3วิ่งขึ้นไปครับเอาแล้วครับ
แล้วต้องบอกอย่างนี้ปานุชากับกิติรัตน์เนี่ยคลาสเดียวกันนะครับผม
ครับ ถูกต้อง class B แต่พี่หนุ่มมา class A ครับถ้ารถไม่มีปัญหาพี่หนุ่มจะจบแบบนี้ได้เนี่ย นำยาวๆ
ครับผม
นะครับ ส่วนพี่พีทผมนี่อยู่ในอันดับที่ 4นี่พี่พีทมาแล้ว
ครับผม พี่พีทอยู่นี่โอ้ยแล้ว power up มาแล้ว
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่พีทมาใครตามมา Power Up เหรอ
ลาดแลบด้วย power up ณัฐพงษ์พรหมขุนทองอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเอาเหรอเอาเหรอ
เอาไหมเอาไหม
เอาเจอพี่พีทเหรออะไรขอดูหน่อยครับพี่อาจารย์ฮะขอดูลายพี่หน่อยฮะ นะครับต้องบอกว่าพี่พีทเนี่ยเครื่องเขาจะแบบ
ครับ
L แบบเดิมๆ
อัลติเมทฟิล์มนะครับผม
ใช่เอาแล้วครับดูครับพี่พีทธนพลทองเจือครับนักแข่งรับเชิญใน C77 ครับ
โอ้ดู power up power up ดุจังเหลือเกินนะ
เอาแล้วครับ น้องๆครับได้แข่งกับพี่พีทครับดูครับธนพลทองเจือครับนี่ครับ PTT ครับ Ultimate Film เรียกว่าอาจารย์นะครับมาวิ่งเล่นๆกับน้องๆนะครับดีครับณัฐพงษ์ภูมิขุนทองครับจาก Power Up อีกคันนึงครับ Power Up ตอนนี้ใช้โอกาสนี้นะครับขอดูนะฮะสลิปอะไร
Slipstreaming ครับผมโอ้
slipstream ครับตามดูพี่พีชหน่อย
เล่นกับอาจารย์หน่อยยังไง
พี่ผมเดี๋ยวพี่พีชผมขอลายเซ็นหน่อยพี่ผมขอลายเซ็นหน่อยพี่โอ้ยพี่รอผมก่อนโอ้โหพี่ไม่ยอมให้ลายเซ็นครับพี่พีชบอกไปน้องเอ้ยพี่ไม่ได้แจกลายเซ็นตอนนี้
ลงไปค่อยว่ากันนะอุ้ย
เฮ้ย พี่รอผมด้วยเดี๋ยวพี่ขอลายเซ็นก่อนโอ้โหพี่พีชไม่ได้ยิงนะฮะพี่พีชแข่งรถอยู่ฮะ เอาอันดับหนึ่งเข้ายังมาแล้วเฮ้ย 1 2 3 เฮ้ยคุณโนนเฮ้ยมาแล้ว1
เอาอันดับหนึ่งมาแล้ว 1 2คุณโนตเปิดโนตเปิด
2 1 2โอ้โห
ยังไง เรียบร้อย
เกือบไปครับอนุวัฒน์ทศราชเกือบโดนคุณดอนครับโอ้โห
โอ้ยเรียกว่าเวลาก็ใกล้เคียงกันด้วยครับผม
เอาเดี๋ยวพี่พีชขอลายเซ็นหน่อยขอลายเซ็นหน่อยไม่ยอมฮะ
เอาพี่พีทดูโอ้ พี่พีทไม่แจกนะวันนี้ <laughs> ไม่แจกลายเซ็น อีเขียวก็เข้ามาครับผมตามลำดับไป
โอ้โหครับมาครับ เอาแข่งเสร็จจบแล้วจอดเลยครับอะไรครับอนุวัฒน์ทศราช
เอา โอ้โห
ตีอยู่ไหน เห็นไหมตีอยู่ไหนเมียสั่งลุย จอดเลยครับที่หนึ่งผม้
โอ The winner ครับอนุวัฒน์ทศราช
พี่พีชีพมากครับพี่หนุ่ม Secret of RB ครับแข่งเสร็จจอดรอเลยฮะ ดีนะแบบถ้าอีกรอบนี้รับรองคุณโน้ตได้ที่หนึ่ง
ครับผม ขับหลังนะพี่หนุ่ม
ฮะ สุดๆนะฮะสุดๆครับ
เรดี้ซอครับอันดับหนึ่งครับหมายเลข54อนุวัฒน์ทศราชอันดับ2 91กิติรัตน์คชะมหิต3ครับ73มนุชาศรีลักษณ์4 45ธนพลทองเจือและ5เป็นหมายเลข94ณัฐพงษ์พรหมขุนทองครับ
ครับ
ตอนนี้ไฮไลท์ก็พร้อมแล้วเชิญทุกท่านไปชมไฮไลท์กันเลยครับ
โอ้โห ขอบคุณโหกลับมาตรงนี้ครับเจ้าเต้อีกาบินครับสุดยอดมากฮะ โอ้โหฝูงบินอีกาคุณเหลือคนเดียวคุณก็ยังมาอยู่ในอันดับ3ได้นะฮะแล้วก็แหมโดนพี่โน้ตไปนิดเดียวเอง นะฮะ นี่ครับผู้บริหารครับกิติรัตน์คชามหิตครับโอ้โหพี่โน้ตเกือบขึ้นที่1แล้วเมื่อกี้ รถของหนุ่มมีปัญหาพี่โน้ตเกือบได้แล้วนะครับนี่ฮะนิดเดียวครับจากไวท์เลสซิ่งทีมรันสต็อปอีเขียว ขนขิงมาเลยใช้มั้งเปล่าไม่ได้ใช้เลยแล้วพี่พีทผมครับจบไปนะฮะที่4นะฮะดีไอเขียวนักล่าครับแล้วก็พี่พีทธนพลนะครับอยู่ข้างๆครับ PTT เรียกว่าโอ้โหสุดยอดนะครับ ไหนดูป๋าผมหน่อยดิ ไหนพี่พีทอยู่ไหน พี่พีทอยู่ไหน หมายังมานี่ป๋าขอบคุณมากครับป๋าเมื่อกี้น้องขอลายเซ็นป๋าไม่รอเลยอ่ะ <laughs> น้องวิ่งขอลายเซ็นป๋าอย่างเลยอ่ะ นะฮะ ขอบคุณมากครับนี่ครับเรียกว่ามาสร้างสีสันให้กับเลสครับพี่พีทธนพลนองเจือจาก PTT รูบิกันนะครับขอบคุณทุกคนครับนี่ครับเอกออกมาเจ้าขิงขอขิงขอโทษขอโพยครับบอสทีบอสที นะครับนั่นแหละครับบอสทีมาเยี่ยมทีเดียวครับเดี๋ยวมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับ อูลุงหนวดครับบอสที ครับสุดยอดครับความมันในรุ่นหน้านะครับมารอแล้วนะครับพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวครับ